เรื่องย่ออนิเมะ เทพเจ้าสวรรค์ Divine Lord of the Heaven ตอนที่ 19 ถึง 23 บทนำ ณ ดินแดนจิ่วโยอันกว้างใหญ่ไพศาลเต็มไปด้วยขุมพลังแห่งธรรมชาติ และเหล่าผู้ฝึกยุทธมากฝีมือฉินหยางนายน้อยสามแห่งตระกูลฉินผู้มีพรสวรรค์ลึกลับถูกตราหน้าว่าเป็นคนไร้ค่าแต่ใครจะรู้เล่าว่าภายใต้ท่าทีหยิ่งยโสแท้จริงแล้วเขาคือมหาเทพอู่ซ่างผู้ยิ่งใหญ่ในอดีตที่กลับชาติมาเกิด การเดินทางในภพที่10ของเขาเริ่มต้นขึ้น ท่ามกลางการแย่งชิงทรยศหักหลังและการเผชิญหน้ากับอดีตที่ไม่อาจลืมเลือน เนื้อเรื่อง ในตอนที่ 19 ถึง 23 การผจญภัยของฉินหยางเข้มข้นขึ้น เมื่อเขาได้พบกับเย่จื่อชิงคุณหนูแห่งตระกูลเย่ผู้ต้องการผลึกวิญญาณเพลิงสวรรค์เพื่อรักษาท่านแม่ที่โดนพิษอสรพิษจิ่วโย ฉินหยางตกลงจะมอบผลึกวิญญาณให้ โดยแลกกับการที่เย่จื่อชิงต้องมาเป็นสาวใช้ การตัดสินใจครั้งนี้นำพาพวกเขาไปสู่ อวี้หลินไถ สถานที่ซึ่งจิวโยต้าตี้เคยฝึกฝนศิษย์ในอดีตณที่แห่งนี้พรสวรรค์ที่แท้จริงของเย่จื่อชิง กายทิพย์เก้าพลิกผัน ได้ถูกเปิดเผยและฉินหยางได้ช่วยเหลือนางให้บรรลุขอบเขตสมุทรวิญญาณขั้น3ระหว่างทางพวกเขาได้พบกับกลุ่มคนที่ถูกกับดักของอวี้หลินไถเล่นงาน หนึ่งในนั้นคือครูเล่าคนสนิทของเย่จือชิงฉินหยางตัดสินใจช่วยเหลือแต่กลับถูกกลุ่มนักรบและสมาชิกจากกลุ่มพันธมิตรฉางเทียนที่ละโมบข่มขู่และหมายเอาชีวิตฉินหยางจึงสั่งสอนบทเรียนอันเจ็บปวดให้แก่พวกมัน ความโกลาหลยิ่งทวีคูณเมื่อหวังหยวนอี้นายน้อยจากตระกูลหวังผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองหลวง ปรากฏตัวและถูกฉินหยางจับเป็นตัวประกัน ฉินหยางเผชิญหน้ากับฉิงหยวนองครักษ์ของหวังหยวนอี้ผู้ครอบครองสัตว์อสูร แต่เหตุการณ์กลับพลิกผันเมื่อสัตว์อสูรตัวนั้นคือ เสี่ยวชิงโคครามเขียวครามสัตว์เลี้ยงในอดีตของฉินหยาง เสี่ยวชิงที่ฟื้นความทรงจำได้ช่วยฉินหยางจัดการกับศัตรูและเปิดเผยความจริงว่าฉินหยางคือ มหาเทพอู่ซ่างผู้เป็นบิดาแห่งทวยเทพ หลังจัดการทุกอย่างฉินหยางเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับพิษอสรพิษจิวโย แก่เย่จือชิงและเตือนนางถึงความโลภของมนุษย์ ก่อนจะแยกย้ายกันไปโดยฉินหยางสัญญาว่าจะพบกับเย่จือชิงอีกครั้งที่เมืองหลวง สรุป ตอนที่ 19 ถึง 23 เผยให้เห็นถึงตัวตนที่แท้จริงของฉินหยาง พลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ในอดีตและความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับเสี่ยวชิง เขายังคงช่วยเหลือเย่จือชิงแม้จะต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่ง การตัดสินใจของฉินหยางเต็มไปด้วยความเฉียบแหลมเมตตาและแฝงไปด้วยความเด็ดเดี่ยวเขาสั่งสอนบทเรียนให้กับผู้ที่ละโมบและช่วยเหลือผู้ที่สมควรได้รับ เรื่องราวดำเนินไปอย่างเข้มข้น ทิ้งปมปริศนาเกี่ยวกับอดีตของฉินหยาง และภารกิจที่เขาต้องเผชิญในอนาคต ข้อคิดสำหรับเยาวชน 1. ความโลภนำมาซึ่งความหายนะ ความโลภของกลุ่มนักรบและสมาชิกกลุ่มพันธมิตรฉางเทียนนำพาพวกเขาไปสู่ความพ่ายแพ้สอนให้เยาวชนรู้จักพอไม่โลภมากและรู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี 2. ความกตัญญูและความภักดี เย่จื่อชิงยอมเป็นสาวใช้เพื่อช่วยแม่ เสี่ยวชิงภักดีต่อฉินหยางแม้จะถูกจับไป แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของความกตัญญูและความภักดี 3. การให้อภัยและความเมตตา ฉินหยางช่วยเหลือคูล่าวแม้เขาจะละโมบและให้อภัยเย่จื่อชิงแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการให้อภัยและความเมตตา 4. อย่ายอมแพ้ต่ออุปสรรค ฉินหยางเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้และมุ่งมั่นที่จะบรรลุเป้าหมาย สอนให้เยาวชนมีความอดทนและไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค 5. พลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากกำลัง ฉินหยางใช้สติปัญญาและความเฉียบแหลม มากกว่าการใช้กำลังสอนให้เยาวชนรู้จักใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหา เพิ่มเติม การดำเนินเรื่องที่รวดเร็วตัวละครน่าติดตาม สอดแทรกข้อคิดดีๆสำหรับเยาวชน ภาพสวยงามฉากต่อสู้ตื่นเต้น ปมปริศนาที่น่าติดตาม อนิเมะเรื่องนี้จึงเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ไม่ควรพลาด